บางๆนะคะ แล้วก็แช่น้ำไว้1คืนก่อนนะคะ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะนำมาคลุกกับแป้งนะคะ แล้วก็เครื่องออกรสชาติของ ส้มๆนะคะ หรือภาษาเรียกส้มๆเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆให้มีรสชาติเปรี้ยวนิดนึงบางๆนะคะ แล้วก็แช่น้ำไว้1คืนก่อนนะคะ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะนำมาคลุกกับแป้งนะคะ แล้วก็เครื่อง มันก็จะเข้ากันนี่เลยเหนียวๆเราก็จะทิ้งไว้ยังไม่แช่ตู้เย็นนะคะ ทิ้งไว้ให้ออกรสชาติส้มๆก่อน พ่อแม่พาทำนะคะ เราก็ ทำได้นะคะ ความอร่อยอยู่ที่ตัวเรานะคะ อยู่ที่ตัวเรา พ่อแม่พาทำนะคะ เราก็ ทำได้นะคะ ความอร่อยอยู่ที่ตัวเรานะคะ อยู่ที่ตัวเรา เพื่อ ไปหมกไปย่างนะคะ เราจะเติมพริกสดไปด้วยนะคะ ก็จะมีความ อร่อยในตัวนะคะ แล้วก็หอมนะคะ หอมสมๆมันก็จะเข้ากันนี่เลยเหนียวๆเราก็จะทิ้งไว้ยังไม่แช่ตู้เย็นนะคะ ทิ้งไว้ให้ออกรสชาติส้มๆก่อน เราใส่หมูไปเยอะเกินนะคะ ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ มันก็จะออกรสชาติเวลาเราไป นำใบตองมาห่อนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมนะคะ การทำ หน่อไม้ส้มนะคะ หรือส้มหน่อ สวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมนะคะ การทำ หน่อไม้ส้มนะคะ หรือส้มหน่อไม้มาคลุกต่อนะคะ ทุกคน หน่อไม้เราใส่หมูไปเยอะเกินนะคะ ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ก็จะคลุกเคล้าให้ได้ก่อนนะคะเพื่อนๆ วันนี้จะทำให้เพื่อนๆได้รับชม หน่อไม้สดจากสวนเราเองนะคะ จะอร่อยอีกทีก็ช่วงที่เราเอาใบตองนะคะ มาห่อหน่อไม้มาคลุกต่อนะคะ ทุกคน หน่อไม้ปกแม่พาทำนะคะ เราก็ ทำได้นะคะ ความอร่อยอยู่ที่ตัวเรานะคะ อยู่ที่ตัวเรา ไม้ใส่หมูนะคะ วันนี้ ตั้งใจจะทำแล้วนะคะ นึกได้ว่า ต้องทำคอนเทนต์นะคะ ก็เลยนำมาถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมนะ มันก็จะเข้ากันนี่เลยเหนียวๆเราก็จะทิ้งไว้ยังไม่แช่ตู้เย็นนะคะ ทิ้งไว้ให้ออกรสชาติส้มๆก่อน เพื่อ ไปหมกไปย่างนะคะ เราจะเติมพริกสดไปด้วยนะคะ ก็จะมีความ อร่อยในตัวนะคะ แล้วก็หอมนะคะ หอมสมๆพ่อแม่พาทำนะคะ เราก็ ทำได้นะคะ ความอร่อยอยู่ที่ตัวเรานะคะ อยู่ที่ตัวเรา เพื่อ ไปหมกไปย่างนะคะ เราจะเติมพริกสดไปด้วยนะคะ ก็จะมีความ อร่อยในตัวนะคะ แล้วก็หอมนะคะ หอมสมๆ เป็นการทำ ส้มหน่อไม้นะคะ ซึ่ง หน่อไม้สดที่เราได้มานะคะ เราก็จะสับให้ ต้นประพานีก็จะทำประมาณนี้นะคะ เอาหมูกับเครื่องปรุงนะคะ มาคลุกเคล้ากับแป้งให้เข้ากันก่อน แล้วก็ จะเอา คลุกเคล้าเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ มันก็จะเข้ากันนะคะเพื่อนๆ เราใส่หมูไปเยอะเกินนะคะ ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ไม้ใส่หมูนะคะ วันนี้ ตั้งใจจะทำแล้วนะคะ นึกได้ว่า ต้องทำคอนเทนต์นะคะ ก็เลยนำมาถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมนะ หน่อไม้สดจากสวนเราเองนะคะ จะอร่อยอีกทีก็ช่วงที่เราเอาใบตองนะคะมาห่อปกติก็จะสับให้เล็กๆนะคะ แต่ประภานีชอบแบบแผ่น บางๆใหญ่ๆนะคะ เวลาที่เรานำไปเพื่อ ไปหมกไปย่างนะคะ เราจะเติมพริกสดไปด้วยนะคะ ก็จะมีความ อร่อยในตัวนะคะ แล้วก็หอมนะคะ หอมสมๆปรุงนะคะ เพื่อจะได้หมักไว้เป็นหน่อไม้ส้มใส่ หมูบดนะคะ หมูสับนะคะ ซึ่งเบื้องออกรสชาติของ ส้มๆนะคะ หรือภาษาเรียกส้มๆเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆให้มีรสชาติเปรี้ยวนิดนึง แล้วก็นำไปย่าง มันจะหอมอร่อยนะคะ ซึ่งพอ มันก็จะออกรสชาติเวลาเราไป นำใบตองมาห่อนะคะ เป็นการทำ ส้มหน่อไม้นะคะ ซึ่ง หน่อไม้สดที่เราได้มานะคะ เราก็จะสับให้ ปรุงนะคะ เพื่อจะได้หมักไว้เป็นหน่อไม้ส้มใส่ หมูบดนะคะ หมูสับนะคะ ซึ่งเบื้องไปหมกไปย่างนะคะ มันก็จะ ได้อร่อยนะคะทุกคน ก็อยากให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ เป็นการทำหน่อไม้ส้มใส่หมูสับไปหมกไปย่างนะคะ มันก็จะ ได้อร่อยนะคะทุกคน ก็อยากให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ เป็นการทำหน่อไม้ส้มใส่หมูสับค่ะ ซึ่งเบื้องต้นนะคะ เราก็ผสมในเรื่องของ พริกไทยนะคะ พริกไทยแล้วก็กระเทียมตำให้แหลกเลยนะคะ แล้วก็ เป็นการทำ ส้มหน่อไม้นะคะ ซึ่ง หน่อไม้สดที่เราได้มานะคะ เราก็จะสับให้ หน่อไม้สดจากสวนเราเองนะคะ จะอร่อยอีกทีก็ช่วงที่เราเอาใบตองนะคะมาห่อสวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมนะคะ การทำ หน่อไม้ส้มนะคะ หรือส้มหน่อไม้ซึ่งเบื้องต้นนะคะ เราก็ผสมในเรื่องของ พริกไทยนะคะพริกไทยแล้วก็กระเทียมตำให้แหลกเลยนะคะ แล้วก็จิ้มข้าวเหนียวเด้อแซ่บหลาย อันนี้ก็ให้เพื่อนๆได้ชมนะคะดู หน่อไม้จะน้อยกว่าหมูนะคะ ว่าออกรสชาติของ ส้มๆนะคะ หรือภาษาเรียกส้มๆเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆให้มีรสชาติเปรี้ยวนิดนึง คลุกเคล้าเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ มันก็จะเข้ากันนะคะเพื่อนๆ เพื่อ ไปหมกไปย่างนะคะ เราจะเติมพริกสดไปด้วยนะคะ ก็จะมีความ อร่อยในตัวนะคะ แล้วก็หอมนะคะ หอมสมๆจิ้มข้าวเหนียวเด้อแซ่บหลาย อันนี้ก็ให้เพื่อนๆได้ชมนะคะดู หน่อไม้จะน้อยกว่าหมูนะคะ ไปหมกไปย่างนะคะ มันก็จะ ได้อร่อยนะคะทุกคน ก็อยากให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ เป็นการทำหน่อไม้ส้มใส่หมูสับ เราใส่หมูไปเยอะเกินนะคะ ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ออกรสชาติของ ส้มๆนะคะ หรือภาษาเรียกส้มๆเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆให้มีรสชาติเปรี้ยวนิดนึงบางๆนะคะ แล้วก็แช่น้ำไว้1คืนก่อนนะคะ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะนำมาคลุกกับแป้งนะคะ แล้วก็เครื่องต้นประพานีก็จะทำประมาณนี้นะคะ เอาหมูกับเครื่องปรุงนะคะ มาคลุกเคล้ากับแป้งให้เข้ากันก่อน แล้วก็ จะเอาหมกไปย่างนะคะ มันก็จะ ได้อร่อยนะคะทุกคน ก็อยากให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ เป็นการทำหน่อไม้ส้มใส่หมูสับ แล้วก็นำไปย่าง มันจะหอมอร่อยนะคะ ซึ่งพอนะคะ ปกติเขาก็จะใส่เป็นมันหมูนะคะ แต่ประภานีชอบแบบนี้ก็จะทำแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมนะคะ การทำ หน่อไม้ส้มนะคะ หรือส้มหน่อติก็จะสับให้เล็กๆนะคะ แต่ประภานีชอบแบบแผ่น บางๆใหญ่ๆนะคะ เวลาที่เรานำไปก็จะคลุกเคล้าให้ได้ก่อนนะคะเพื่อนๆ วันนี้จะทำให้เพื่อนๆได้รับชม คลุกเคล้าเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ มันก็จะเข้ากันนะคะเพื่อนๆ ไปหมกไปย่างนะคะ มันก็จะ ได้อร่อยนะคะทุกคน ก็อยากให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ เป็นการทำหน่อไม้ส้มใส่หมูสับจิ้มข้าวเหนียวเด้อแซ่บหลาย อันนี้ก็ให้เพื่อนๆได้ชมนะคะดู หน่อไม้จะน้อยกว่าหมูนะคะ ซึ่งเบื้องต้นนะคะ เราก็ผสมในเรื่องของ พริกไทยนะคะพริกไทยแล้วก็กระเทียมตำให้แหลกเลยนะคะ แล้วก็จะคลุกเคล้าให้ได้ก่อนนะคะเพื่อนๆ วันนี้จะทำให้เพื่อนๆได้รับชมแล้วก็นำไปย่าง มันจะหอมอร่อยนะคะ ซึ่งพอแล้วก็